ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกแล้วก็แฟนๆแล้วก็ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมก็ได้นำเอา สองตัวล่างนะครับ สองตัวล่างนะครับก็ สูตรนี้ก็เดินเข้ามาก็12งวดนะครับก็ เห็นว่าเดินดีนะครับก็เลย นำมาให้ท่านสมาชิกแล้วก็ FC ทุกท่านนะครับและท่านที่ติดตามทุกท่านนะครับก็ เอาไปพิจารณาดูนะครับว่าจะเดินต่อหรือจะหลุดนะครับก็ ไม่มีใครรู้ได้นะครับ ครับก่อนอื่นก็อย่าลืมคำเตือนนะครับสูตรของเราก็ สูตรนี้ก็เป็นการคำนวณเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะ ไม่แนะนำหรือชักจูงให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ขอให้สมาชิกและท่านที่ติดตามช่องของเราก็โปรด ใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะครับ ครับก็เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ช่วยกดแชร์เยอะๆนะครับ ครับก็มาดูกันเลยนะครับสูตรนี้ก็เข้ามาแล้วก็ 11 12งวดนะครับก็ ทำย้อนหลังดูก็ได้นะครับวิธีทำเดี๋ยวท้ายคลิปผมก็จะมาแนะนำเหมือนเดิมนะครับ ครับก็อันนี้ก็ผมทำได้นะครับด้านนี้เราก็ได้มาที่2 3 4นะครับด้านนี้เราก็ได้6 1 2นะครับตัวเลขที่ออกมานะครับเลขที่ออกมาคือ36นะครับ แล้วต่อมานะครับ068ล่าง36นะครับด้านนี้เราได้0 1 2นะครับ ด้านนี้เราได้490นะครับ490ตัวเลขที่ออกมานะครับ เลขที่ออกมาคือ159ล่าง92แล้วเข้าที่ 92ล่างนะครับเข้าที่92ล่างนะครับ นี่ก็เข้าที่30นะครับ03ล่างนะครับ อันนี้ก็เข้าที่57นะครับ57ล่างนะครับ อันนี้ก็5อันนี้ก็เข้าที่70นะครับ เข้าที่70ล่างเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็905ล่าง07นะครับก็ใน901แล้วก็384นะครับตัวเลขที่ออกมา8 6 7ล่าง03แล้วเข้าที่03นะครับก็ยังเดินดีนะครับ ส่วนนี้ก็เข้ามาก็หลายงวดนะครับก็ยัง คิดว่าเดินดีนะครับก็เลย ได้นำมาให้ท่านสมาชิกได้เอาไปเป็นแนวทางนะครับ เอาไปพิเคราะห์ดูว่าชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับก็สูตรของเราก็ คำนวณไปตามสูตรตามตัวเลขที่ สูตรของเราที่คิดอ่านออกมานะครับก็ว่ามันจะเข้าเนาะ ครับอันนี้ก็ได้85นะครับเข้าที่85นะครับ อันนี้เข้าที่09นะครับ09ล่างนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่06นะครับเข้าที่06ล่างนะครับ อันนี้เลขที่ออกมา012ล่าง06นะครับ06นะ เราก็ได้มาก็012ด้านนี้เราก็ได้490นะครับตัวเลขที่ออกงวดที่แล้วนะครับ196ล่าง02เราเข้าที่02เหมือนเดิมนะครับ02นะครับ เห็นว่าเดินดีนะครับก็ยังเข้ามายังไม่หลุดนะครับ ก็ อันนี้ก็เข้าที่58นะครับ678นี่ก็056นะครับเข้าที่58อันนี้ก็เข้าที่09นะครับ อันนี้ก็เข้าที่06อันนี้ก็เข้าที่02นะครับก็รู้สึกว่าเดินดีนะครับสูตรของเราก็ เห็นว่าเดินดีก็ได้นำมาให้ท่านสมาชิกนะ ไปเปลี่ยนแนวทางนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ด้านนี้นะครับเราก็ได้มาก็1 2 3นะครับ ด้านนี้เราได้5 0 1นะครับ ก็จะเดินต่อหรือจะหลุดนะครับก็ให้ท่านสมาชิกได้ไป คิดแล้วก็วิเคราะห์ดูนะครับ วิธีบวกลบคูณหารนะครับคำนวณของเราก็คือ1นะครับ1บวก4นะครับ4คงที่เหมือนเดิมนะครับ0บวก4นะครับ4คงที่เหมือนเดิมนะครับทุกครั้งที่เราทำก็บวก4คงที่นะครับ อันนี้ก็1บวก4นะครับก็ได้5นะครับ ก็ได้5 5บวก5คงที่นะครับก็ได้0กับ1นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเราก็0บวก4ก็ได้4นะครับ4บวก5ได้9กับ0นะครับ แต่ด้านนี้นะครับด้านนี้เราก็ ด้านนี้เราได้1 2 3ก็1นะครับ1เรานับต่อนะครับ1ยกมาครับ2กับ3นะครับ เลขที่ตัวเน้นนะครับ2กับ3นะครับเหมือนงวดที่แล้วนะงวดที่แล้วก็0นะครับยกมาก็เป็น0แล้วก็1กับ2นะครับเน้นคือ1กับ2นะครับ ก็ออกที่02นะครับ วันนี้เราก็เน้นที่2กับ3นะครับด้านนี้ก็5 0 1นะครับ ก็ไม่รู้จะเดินต่อหรือจะหลุดนะครับก็ให้ ท่านสมาชิกได้เอาไป คิดแล้วก็วิเคราะห์ดูนะครับ วิธีจับคู่เราก็ ผมก็ได้จับเอาไว้ให้ท่านสมาชิกเอาไป คัดดูนะครับว่าตัวไหนจะมาเนาะ ครับผมก็จับไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ให้ท่านสมาชิกได้เอาไป พิจารณาดูนะครับชอบก็จัดนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เพราะสูตรนี้เห็นว่าเดินดีนะครับก็เข้ามาแล้ว13งวด เนาะ13งวดแต่ผมให้ดูเพียง12งวดเนาะ อันนี้ก็ ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือจะหลุดนะ ก็ให้ท่านสมาชิกได้เอาไปพิจารณาดูนะครับ สูตรของเรานะครับก็มีเข้ามีหลุดเหมือนเดิมนะครับก็มีเข้ามีหลุดก็ธรรมดาของสูตรเนาะ การคำนวณก็ไม่มีใครจะรู้ได้มาจากไหนเนาะก็ ว่าไปตามที่เราคำนวณออกมานะครับ คิดว่าเข้าก็ นะ ครับก็ สูตรนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มาแนะนำ2ตัวล่างนะครับ2ตัวล่างนะครับ ที่ผมเน้นๆไว้ก็คือ ผมชอบส่วนตัวนะครับก็ นะท่านสมาชิกที่ชอบเหมือนผมหรือไม่ก็ไม่รู้นะ ครับคลิปนี้ก็ จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็ขอทุกท่านจงโชคดีนะครับ ครับสวัสดีครับ